เฮ้ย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 มันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันจระเข้จระเข้น้ำเค็มจระเข้ว่ายน้ำมาโอ้ แต่ว่าไม่ใช่จระเข้ของจริงนะเป็นจระเข้ของเล่นว้ายหางหลุดด้วย CROCODILE จระเข้ ว้าว แล้วเราจะไปหาสัตว์ตัวอื่นกัน ไปกันเลย ว้าว มีสิงโต lion สิงโต จระเข้ว่ายน้ำหนีไปนู่นแล้ว Turtle เต่าว้าวเต่าน่ารักสุดๆไปเลย และก็มีพี่ควายว่ายน้ำมา buffalo ควายเจ้าควายสีแดงว่ายน้ำว่ายน้ำเย็นๆในทะเลน้ำใสๆมีควายก็ต้องมีวัว cow วัว green cow วัวสีเขียว Up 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 frog กบ ว้าว frog กบ วู้ฮู้ โว้แล้วมีควายสีส้มด้วยเหรอเนี่ย ว่ายน้ำแข่งกันดีกว่า ไปเลยไปเลย เอ้า จมน้ำทั้งคู่เลย Orange สีส้ม Dinosaur ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์คอยาว bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ bye bye โอ้ยใสมากใสมากกดติดตามไว้นะ